สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี เมถุนนะครับลัคนาเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวเมถุนลัคนามิถุนจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเขาคนนั้นรู้สึกยังไงไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ไนท์ถือถ้วยแล้วก็ Page of Cup 1ถ้วย5ดาบแล้วก็เป็นไพ่ Magician นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนในแถวล่างนะครับจะมีแนวโน้มทิศทางเพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ Hierophant อัศวินถือเหรียญ The Tower ราชินีถือไม้ แล้วก็เป็นไพ่ The World อิทธิพลใต้สำรับนะครับ2ไม้ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันอิทธิพลของชาวเมถุนลัคนามิถุนบอกเลยนะครับว่าโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่โอเคขึ้นดีขึ้นแหละแต่ก็คงจะต้องให้เวลากับในเรื่องของการตัดสินใจหรือการคิดการพัฒนาหรือการเติบโตไปในสิ่งที่มันแบบ พัฒนาดีขึ้นแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรถอยหลังนะครับขึ้นไปทับลัคนาเมถุนลัคนามิถุนอีกครั้งหนึ่งได้ตำแหน่งเป็นปาละเกษตรและได้ตำแหน่งเป็นโกมุตเกณฑ์นะครับโกมุตเกณฑ์เนี่ยมันคือเป็นองค์เกณฑ์ด้วยของลัคนาเมถุนนะครับก็จะได้รับโอกาสสิ่งดีๆดาวคู่ไปเดินโคจรทับลัคได้ตำแหน่งปาละเกษตรถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์นะครับก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีขึ้นแต่ที่มันจะมีประเด็นและปัญหาในช่วงหนึ่งคือดาวพุธคือดาวประจำตัวเดินโคจรไปอยู่ในตำแหน่งภพเรือนปัตตนิคือภพเรือนที่7อ่อนกำลังลงเป็นตำแหน่งปาละเกษตรได้สลับเรือนกันนะครับแต่มีดาวนะอังคารอาทิตย์นะพุธ ศุกร์โคจร4ดวงอยู่ที่ภพเรือนคู่มารุมมาตุ้มกันเลยนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังจะเกิดปัญหาในลักษณะของ Five of Swords มาพร้อมกับไพ่ The Tower นะครับมีโอกาสถามว่าจบได้ไหมจบได้แน่นอนนะครับต้องมีโอกาสของการจบเลิกลากันได้ค่อนข้างสูงแต่ นะครับฟังดีๆไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องจบแต่มันมีโอกาสจบได้สูงเพราะถ้าเกิดเราเกิดการปะทะกันมีไพ่ The Tower เกิดขึ้นบางครั้งอะครับกับไพ่5ดาบอะมันคือความรู้สึกในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขาอะคิดต่างเห็นต่างกันสุดขั้วและก็มีโอกาสที่เขาอาจจะดู ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจกับตัวเรามากพอสมควรนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเราพยายามใช้สติในการตั้งมั่นกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นจากไพ่พระสังฆราชมันก็อาจจะยังพอที่จะใช้ความคิดใช้สติในการที่จะ ปรับและเปลี่ยนแปลงมีไพ่ใบนี้ด้วยนะครับคือ Magician Magician คือไพ่ของการปรับสมดุลกับความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ปรับปรุงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผสมผสานประนีประนอมรอมชอมสิ่งต่างๆดีขึ้นแล้วมันจะทำให้โอกาสของความรักความสัมพันธ์นั้นเกิด ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้นเพราะว่ายังไงดาวพฤหัสบดีก็คือโคจรทับหลักเนาะยังไงก็ได้ตำแหน่งเป็นปลัดเกษตรแล้วนะครับยังไงเขาก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนอกอ่อนใจเพียงแต่บางครั้งเราก็ต้องปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพยายามมีแรง passion ความรักความสัมพันธ์ที่ดีจากอัศวินถือเหรียญแล้วก็ราชินีถือไม้ต้องมี passion ต้องมีแรงดึงดูดนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์และในช่วงเดือนนี้ชาวเมถุนลัคนามิถุนนะครับมีไพ่ The World เกิดขึ้นมีโอกาสที่เราอาจจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เลยนะแล้วก็ไปต่างจังหวัดไกลๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้มันอาจจะเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะหลายๆคนอาจจะเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่แบบนี้ก็ได้นะครับเนาะไปเดินทางไปกับคู่ครองไปกับคนรักหรือไป เที่ยวสังสรรค์ฮันนีมูนไปอะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกลักษณะของการ ไปเติมเต็มสิ่งต่างๆที่ดีได้นะครับหรือไป มีโมเมนต์นะครับหรือมีความรู้สึกดีๆร่วมกันได้นะครับมี passion ในการดึงดูดราชินีถือไม้นะครับแล้วก็เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์อัศวินถือเหรียญคือเดินหน้าอย่างมั่นคงที่ดีขึ้นนะครับประมาณนี้ความรักความสัมพันธ์นะครับควรที่จะต้องลดละนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกหรือการแสดงสภาวะความรู้สึกและอารมณ์นะครับเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าเป็นเราหรือเป็นเขานะไพ่มันสลับกันได้ทุกตำแหน่งเลยว่าบางครั้งอะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะมีความรู้สึกในลักษณะของความแบบต่อต้านกันขิงกันบับกันแบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็เลยอาจจะทำให้เหมือนเคมีไม่ลงรอยกันได้ในขณะหนึ่งเราก็ต้องพยายามมองการไกลกับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของปัญหาตรงนี้ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทัศนคติและวิสัยทัศน์ในหลายๆอย่างให้มันโอเคและสอดคล้องกับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีถ้าคุณนะครับได้รับการปฏิบัติที่ไม่โอเค ไม่ดีนะครับหรือรู้สึกไม่ชอบไม่ปลื้มกับบางสิ่งบางอย่างพยายาม healing ความรู้สึกของตัวเอง1ถ้วยนะครับเนาะ1ถ้วยแล้วก็พยายาม ค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือถ้วยพัฒนาเป็นคิงถือถ้วยแล้วก็มี1ถ้วยมาแสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังพอที่จะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆการซึมซับในเรื่องของสภาวะความรู้สึกที่เขาอาจจะยังเดินเข้าหาตัวเราอยู่นะครับถึงแม้มันจะมีประเด็นมีปัญหากันก็จริงแต่มันก็แค่เป็นปัญหาในระยะสั้นหรือเป็นปัญหาในเรื่องของความแบบ ไม่โอเคไม่เข้าใจในระดับหนึ่งเท่านั้นแต่มันจะค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆพัฒนาแล้วก็เติบโตไปในทางที่ดีเราต้องหันกลับมา healing ความรู้สึกของตัวเองก่อนแล้วก็ดูแลในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มันดูแบบ เสถียรขึ้นโอเคขึ้นมากขึ้นทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลาย เปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันก็ ต้องให้เวลากับการที่จะต้อง เคลียร์ใจหรือคุยกันหรือปลอบประโลมความรู้สึกระหว่างกันและกันนะครับมันก็จะมีโอกาสของการเดินหน้าต่อมากขึ้นนะเด็กถือเหรียญเด็กถือถ้วยจะพัฒนาเป็นอัศวินถือถ้วยเป็นสิ่งที่ดีเพราะอัศวินถือถ้วยเป็นพลังงานของความรู้สึกที่ เป็นการเดินหน้าต่อกับความรู้สึกและ relation ต่างๆนะครับส่วนหนึ่งถ้วยคือการที่เราอาจจะต้องหันกลับมาโฟกัสตัวเองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้มากขึ้นเพื่อที่จะตอบรับในลักษณะของความรู้สึกที่ เป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นและก็เติบโตมั่นคงที่ดีในอนาคตข้างหน้าอะไรที่มันเป็นภาวะสุ่มเสี่ยงที่จะมีประเด็นหรือมีปัญหากันในเรื่องของความไม่เข้าใจหรือเป็น toxic relation ต่างๆอันเนี้ยควรที่จะเอามาพัฒนาเรียนรู้แล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายจากไพ่ดวงนะครับก็จะค่อยๆหลุดพ้นปัญหาตรงนั้นไปได้และอารมณ์ความรู้สึกเราก็ต้องอย่างที่บอกไปว่าควรที่จะต้องยับยั้งในเรื่องของสภาวะอารมณ์และความรู้สึกให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้แบบลดความแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ในลักษณะของความรู้สึกระหว่างเขากับเรามากขึ้นนั่นเองนะครับมันก็จะค่อยๆคลี่คลายและแก้ไขได้แน่นอนเพราะว่ายังไงดาวพฤหัสบดีก็โคจรทับหลักแล้วแถม ตำแหน่งของคู่เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปาลเกษตรแปลว่ายังไงเขาก็มีโอกาสที่จะอ่อนอกอ่อนใจกับตัวเรามากขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีและมีโอกาสที่จะไปต่อได้ส่วนใครที่ต้องการ move on ก็มีโอกาสที่จะ move on ได้นะครับเกิดไพ่ The Tower นะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์แล้วเราต้องการเจอคนใหม่ที่ดีกว่าหรือเรารอคนใหม่ที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับโดยเฉพาะคนธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่อนข้างสูงที่จะได้รับการติดต่อการสื่อสารนะครับแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเหลือธาตุเดียวคือธาตุ ธาตุลมนะครับที่ไม่ได้ขึ้นมาเนาะประมาณนั้นแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ